ครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะพามาลบเพจนะครับ Facebook นะครับในมือถือนะครับปี 2023 นี้นะครับสำหรับใครเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สร้างเพจไว้เยอะมากนะครับแต่อยากจะลบเพจบางเพจที่เราไม่ได้ใช้นะครับเราอยากจะลบออก แต่ไม่รู้ว่าจะลบออกได้อย่างไรนะครับง่ายนิดเดียวนะครับอันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆไปที่ Facebook ของเพื่อนๆนะครับกดเข้าไปที่ Facebook นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้มากดที่ตรงนี้นะครับลูกศรชี้ลงตรงนี้นะครับกดเข้าไปที่ลูกศรชี้ลงตรงนี้นะครับมันจะมีเพจนะครับที่เพื่อนๆสร้างขึ้นมาหลายเพจ นะครับอันนี้เดี๋ยวนายช่างจนจะพามาลบ เพจนี้นี่ เพจนี้นะครับที่นายช่างจนสร้างขึ้นมานะครับกดเข้าไปที่เพจนั้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆมากดที่ ขีด3ขีด ขีด3ขีดตรงนี้นะครับที่รูปโลโก้นี้นะครับ กดที่ขีด3ขีดตรงนี้นะครับแล้วเลื่อนลงมา มาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับมาที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับมาที่การตั้งค่านะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่าเสร็จแล้วให้เพื่อนๆมากดที่ การตั้งค่าเพจ การตั้งค่าเพจตรงนี้ กดเข้าไปนะครับเสร็จแล้วให้เพื่อนๆเลื่อนลงไปนะครับหาคำว่าการเข้าถึงและการควบคุมเห็นไหมครับการเข้าถึงและการควบคุมนะครับกดเข้าไปเสร็จแล้วมันจะมีตัวนี้นะครับปิดใช้งานนะครับการลบนะครับปิดใช้งานการลบนะครับกดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆกดตรงนี้นะครับเป็นการปิดใช้งานแค่ชั่วคราวนะครับแต่ถ้าอยากจะลบแบบถาวรนะครับให้เพื่อนลบข้างล่างนี้นะครับลบข้างล่างนี้เลย นะครับกดติ๊กตรงนี้นะครับ กดติ๊กตรงนี้ ปุ๊บแบบนี้แล้วกดดำเนินการต่อนะครับกดดำเนินการต่อตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาอ่านตรงนี้ว่าก่อนที่คุณจะลบนะเราอาจจะช่วยคุณได้นะครับคุณจะปิดเพจเพราะว่าอะไรนะครับใช้เวลากับ Facebook มากเกินไปนะครับฉันมีข้อกังวลนะครับเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยบน Facebook บัญชีของฉันถูกเข้าถึงโดยไม่ชอบนะครับฉันคิดว่า Facebook ไม่มีประโยชน์อีกต่อไปนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะลบก็สามารถกดที่ ดำเนินการต่อตรงนี้ได้เลยนะครับปุ๊บ แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ บันทึกโพสต์ลงคลังของคุณนะครับ เพราะว่าการลบบัญชีนะครับถ้าใครอยากจะบันทึกโพสต์ เราก็สามารถกดบันทึกได้ที่ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับดาวน์โหลดข้อมูลของคุณนะครับใครที่ อยากจะเก็บข้อมูลไว้นะครับ แต่อยากจะลบเพจแล้วก็กดดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับถ่ายโอนข้อมูลนะครับ ถ่ายโอนข้อมูลของคุณนะครับ ก่อนที่คุณจะลบโพสต์บัญชี Facebook ของคุณนะครับ คุณสามารถถ่ายโอนสำเนาข้อมูลของคุณไปยังบริการอื่นได้นะครับ ข้อมูลที่คุณถ่ายโอนได้รวมไปถึงโพสต์รูปภาพวิดีโอและข้อมูลต่างๆนะครับ ถ้าเราอยากจะถ่ายโอนก็ถ่ายโอนข้อมูลได้ที่ตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วให้เรากดดำเนินการต่อนะครับ ตรงนี้นะครับ กดดำเนินการต่อนะครับ พอกดดำเนินการต่อเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะให้ใส่รหัส ผ่านนะครับ เราก็ ใส่รหัสผ่าน Facebook ของเราได้เลยนะครับแล้วให้เรากด ดำเนินการต่อนะครับ พอเราใส่รหัสผ่านเสร็จปุ๊บให้เรากดดำเนินการต่อ นะครับ เสร็จแล้ว ให้เรากดดำเนินการต่อตรงนี้นะครับ แล้วให้เรากดลบเพจนะครับ แบบนี้ พอกดลบเสร็จแล้วนะครับ มันจะสลับไปบัญชี Facebook หลักของเรานะครับ คือบัญชี Facebook ส่วนตัวนั่นเองนะครับ ต่อมาก็เพจของเราก็จะ หายไปเห็นไหมครับ ถ้าใครอยากจะลบเพจนะครับ ก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะลบยังไงก็ ให้ทำตามคลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ ก็บอกว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยแบบไหนให้คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป หรืออาจจะอัดเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ไปให้ นายช่างจนนะครับ ส่งเป็นคลิปวิดีโอไปให้นายช่างจนที่ Facebook Fanpage ได้เลย เดี๋ยวนายช่างจนจะเข้าไปดูให้นะครับ ให้ส่งเป็น Messenger นะครับ ส่งไปทาง Messenger นะครับ เดี๋ยวนายช่างจนจะเข้าไปดูให้และตอบปัญหาให้นั่นเองนะครับ ก็หวังว่านะครับจะช่วยแก้ปัญหาเพื่อนๆได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ